สวัสดีค่ะ เฮ้อมันคือคึกแต่เช้าแท้น้อ เอ้ย ตัวหยังน้อเป็นตากอดบ่น้อนี่ มันคือเป็นจั่งซี้ ฮะ โอ้ยโชว์ โชว์เฮ้ย อยากโชว์ ผู้ใดสิกล้ากอดน้อมีแต่ขี้ตม เฮ้ยเฮ้ย ออกเด้อท้องออกเด้อ ออกไกลๆอารมณ์บ่จอยยามมื้อเช้าแม่นบ่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยัง หือ หยัง โอ้โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพ ผู้ใดสิกล้ากอด มีคนอยากกอดบ่น้อสภาพจั่งซี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ไปเล่นไปกอดกะตังได้เร็ว กอดสภาพจั่งซี้เบิ่ง ตังใส่กอดบ่ ตังเอ้ยตัง <laughs> ฮะ ตังใส่กอดบ่สภาพจั่งซี้ เออ เออ ขาแข้ง พี่ทั้งพี่ก็โยกกันอยู่ไป ตัง เอาแต่แม่ท้องสู่ขึ้นว่ะท้องคือบ่สู่ขึ้นเออ แดดก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง แดดสิแห้งอยู่ค่ะ ขนาดช่วงเช้ายังแดดซ้ำนี่นะ เนี่ยก็เว้นนี่สิคักอยู่ เอาไปเล่นนะเขา ทองไอ้ทอง เออ สองมีนี่หยอกกันดีดีพี่น้องเลย ไปหยอกไกลๆอุ้มมึง เฮ้ย ตัง ตัง เอาเลยทอง ทองลุกขึ้นมาสู้เขาว่ะทอง ทองคือว่าสู้เขา ลุกขึ้นลุกขึ้นทอง ทอง ตายแต่ตายแต่บ่ย่างแต่ทอง เออเออ ถ้าคุณก็โกงกลอยู่ เอา <laughs> ผู้ใดเนาะสิซอยทองได้ ฮะ มีคนซอยทองได้บ่นี่ มาพี่มาพี่ ตัง อยากไปซอยตัง โอ้ย สิซอยได้อยู่ติ ใส่เบิ่งแก้มแน่ แก้มเป็นจังได ไปตาหอมบ่แก้มนี่ฮะ ไปตาหอมบ่ ติดขี้ตมอกโลกเล็กๆอยู่ฮะ เอ้ยเอ้ย เอา ม่วนเขาล่ะค่ะ ถ้าได้ถึกน้ำแน่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ อาการเด็กน้อย ทั้งพุ่นก็ม่วนตีกันอยู่พุ่น เฮ้ยเฮ้ย เอออยากไปซอยตัง เอาเอา สิไปซอยตัง เฮ้ยเฮ้ยเออ เออ เฮ้ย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  เอาเอา ตายแท้ละตัง ตังตายแท้ตังตายแท้ นี่ถ้าพี่ก็สิตายแท้ละนี่เอา สิไปซอย อยากไปซอย เฮ้ยเฮ้ย เด็กหน่อยอยากไปซอยตัง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว สิไปซอยตัง เด้อมาเด้อมาเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยากไปนะเขา โอ้ยโอ้ยถ้าแม่นพอบ่ผูกไว้แน่นี่สิไป ซอยเลย ไปแล้วคุณนายหาจุดมุ่งหมายใหม่แล้วไปอย่างนอน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอิ้นวะเอิ้นวะให้ตังมาเร็ว ตังไปใส่ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญเข้ามาแล้วก็ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ